เปิดด้วยเสียงเครื่องยนต์เฮลิคอปเตอร์ และดนตรีตื่นเต้น คุณผู้ชมรู้หรือไม่ว่าในปี 2026 ประเทศไทยเตรียมต้อนรับสุดยอดเฮลิคอปเตอร์ลำใหม่ที่ทรงพลังที่สุดในโลกจากอเมริกา CH53K King Stallion หนัก 33 ตันยกของได้มากกว่าเฮลิคอปเตอร์ทั่วไปถึง 3 เท่าใช้งานได้ทั้งทหารบกเรืออากาศครบเครื่องทั้งสงครามและภารกิจช่วยเหลือจะบอกว่าลำนี้คือ ยักษ์เหล็กบินได้ ของแท้ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง AutoCarcrafted ช่องที่รวมสุดยอดยานพาหนะเครื่องจักรกลและเทคโนโลยีทางการทหารทั้งบนดิน บนน้ำและในอากาศ และวันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึก CH53K King Stallion รุ่นล่าสุดของไทยแบบไม่กักพร้อมราคาที่ทำเอาหลายประเทศต้องคิดหนัก CH53K King Stallion เป็นเฮลิคอปเตอร์ขนส่งทางทหารที่ใหญ่ที่สุดและทรงพลังที่สุดของโลกในปัจจุบัน ผลิตโดยบริษัท Sikorsky สหรัฐอเมริกาเครื่องรุ่นนี้มาแทนที่ CH-53E ที่ประจำการมานานกว่า 40 ปี และตอนนี้ในปี 2026 ไทยกำลังอยู่ในขั้นตอนเจรจาจัดหาอย่างจริงจัง เพื่อนำมาเสริมศักยภาพกองทัพ โดยสเปคหลักของ King Stallion คือติดตั้งเครื่องยนต์แบบ GET 400 8 400 จำนวน 3 เครื่องยนต์ให้แรงขับรวมกว่า 22,500 แรงม้าสามารถยกของหนักได้ถึง 16,300 กิโลกรัม หรือเทียบเท่ารถหุ้มเกราะทั้งคัน ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 315 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และพิสัยการบินอยู่ที่ 850 กิโลเมตร แบบมีถังเชื้อเพลิงเสริม ถือว่าโหดสุดในคลาส ลำตัวของเฮลิคอปเตอร์มีความแข็งแรงมาก ใช้วัสดุคอมโพสิตคาร์บอนไฟเบอร์เพื่อลดน้ำหนักและเพิ่มความทนทาน ใบพัด7แฉกทำจากวัสดุพิเศษทนแรงกระแทกจากกระสุน และสามารถบินได้แม้มีใบพัดเสียหายบางส่วน ถือว่าตอบโจทย์สนามรบในยุคใหม่ได้อย่างแท้จริง ในด้านภารกิจ CH-53K สามารถใช้ลำเลียงยุทโธปกรณ์รถถังเบารถ HMMWV อาวุธหนักและสามารถเคลื่อนย้ายทหารได้ถึง 37 นายภายในเครื่องหรือมากกว่า 50 นายเมื่อเสริมที่นั่งและยังสามารถบินในทุกสภาพอากาศ กลางคืนกลางวันหิมะหรือฝนหนักก็ไม่ใช่ปัญหา ประเทศไทยได้มองเห็นศักยภาพของ CH-53K โดยเฉพาะในภารกิจช่วยเหลือผู้ประสบภัยตามพื้นที่ทุรกันดาร น้ำท่วมหรือการขนย้ายสิ่งของขนาดใหญ่ไปยังพื้นที่ห่างไกลได้อย่างรวดเร็ว นอกจากนี้ยังสามารถใช้สนับสนุนภารกิจของกองทัพเรือไทยในพื้นที่ทะเลอันดามันและอ่าวไทย ซึ่งเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญ ราคาของ CH-53K King Stallion ในปี 2026 อยู่ที่ประมาณ 138 ล้านเหรียญสหรัฐต่อลำหรือราว 5,000 ล้านบาทไทย ใช่ครับ 5,000 ล้านบาทต่อลำทำให้เป็นหนึ่งในเฮลิคอปเตอร์ที่แพงที่สุดในโลก แต่ด้วยประสิทธิภาพที่ได้ก็ต้องบอกว่า ของดีราคาย่อมแรง อย่างแท้จริง อย่างไรก็ตามการจัดหา CH-53K นั้นไม่ได้มีแค่เรื่องเงินเพราะต้องมีระบบซ่อมบำรุงบุคลากรที่ผ่านการฝึกรวมไปถึงฐานปฏิบัติการที่ต้องรองรับการบำรุงระดับสูง ซึ่งตอนนี้ไทยได้มีการพูดคุยร่วมกับสหรัฐอเมริกา เรื่องการถ่ายทอดเทคโนโลยีและการจัดตั้งศูนย์บำรุงในประเทศ ซึ่งจะเป็นประโยชน์อย่างมากต่ออุตสาหกรรมป้องกันประเทศของไทยในระยะยาว และที่สำคัญสหรัฐอเมริกายังได้เสนอให้ไทยเข้าร่วมโครงการฝึกบินร่วมกับนาวิกโยธินสหรัฐในภูมิภาคอินโดแปซิฟิก เพื่อให้ไทยมีความพร้อมในการใช้ CH53K ได้เต็มศักยภาพแบบไม่ต้องเริ่มต้นจากศูนย์ แน่นอนว่าในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ยังไม่มีประเทศใดที่มี CH53K ประจำการ ซึ่งหากไทยตัดสินใจจัดหาก็จะเป็นชาติแรกในอาเซียนที่มีเทคโนโลยีระดับนี้ในกองทัพ ถือว่าเป็นก้าวสำคัญของยุทธศาสตร์ป้องกันประเทศแห่งอนาคต ในตอนนี้หลายประเทศรวมถึงญี่ปุ่น อิสราเอลและเยอรมนีก็เริ่มแสดงความสนใจใน CH53K เช่นกัน และหากไทยสามารถเปิดโอกาสในการซ่อมบำรุงให้กับประเทศพันธมิตร ก็อาจกลายเป็นศูนย์ support ระดับภูมิภาคได้ในอนาคต สรุปเลยครับ CH53K King Stallion คือเครื่องบินที่ไม่ใช่แค่เฮลิคอปเตอร์ลำเลียง ธรรมดาแต่มันคือ เรือเหาะทางยุทธศาสตร์ ที่สามารถเปลี่ยนสมรภูมิและปกป้องชีวิตคนไทยในทุกสถานการณ์ ปี 2026 นี้อาจเป็นจุดเริ่มต้นของยุคใหม่แห่งการบินทหารไทยก็เป็นได้ อย่าลืมกดติดตามช่อง AutoCarcrafted เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสารเกี่ยวกับโลกยานพาหนะ ทหารและเทคโนโลยีใหม่ๆ แล้วพบกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ